เขมรหน้าแหกยับ หวังเคลมนายขนมต้มมวยไทยให้ฝรั่งดู เละคาบ้าน โดนฝรั่งเข้าไปคอมเมนต์สอนชาวกัมพูชาเพียบ ล่าสุด เพจอาเซียนมองไทย ได้แชร์โพสต์ของชาวกัมพูชาท่านหนึ่ง ที่ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับนายขนมต้มในกลุ่ม บูชิส มาเชียลอาร์ต โดยชาวกัมพูชาได้โพสต์ข้อความในกลุ่มว่า นี่คือรูปปั้นของนายขนมต้ม ยอดนักมวยของชาวไทย ที่ไม่เคยมีมาก่อนตามคำบอกเล่าของคนไทย นายขนมต้มเอาชนะนักสู้ชาวพม่า 10 คนติดต่อกัน โดยไม่ได้พัก ซึ่งเป็นเรื่องที่ไร้สาระสิ้นดี นอกจากนี้ไม่มีหลักฐานว่าบุคคลผู้นี้มีอยู่จริง และไม่มีหลักฐานว่า จักรพรรดิแห่งพม่าบังคับให้คนไทยคนใดสู้รบ กันในปีพ.ศ. 2310 ตามประวัติศาสตร์ของไทยเอง จักรพรรดิพม่าผู้พิชิตสยามเป็นผู้ปกครองที่มีความเมตตากรุณา การบอกว่าจักรพรรดิที่ดีเช่นนี้จะบังคับให้ทหารไทย1คนต่อสู้กับนักสู้ของเขาเป็น10คนนั้น เป็นการขัดต่อลักษณะนิสัย คนไทยสร้างเรื่องโกหกขึ้น เพื่อล้างสมองลูกหลาน เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงจากการพ่ายแพ้ของนักรบพม่ารุ่นต่อรุ่น มีเพียง2อาณาจักรที่เคยมีอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขมรและพม่า ทั้งสองได้ปราบปรามคนไทยที่อ่อนแอ และบทขยี้นักรบที่เก่งที่สุดของพวกเขา มวยไทยเป็นของปลอม เป็นการเลียนแบบศิลปะการต่อสู้ของเขมร หรือกุนขแมร์สำหรับประเด็นดังกล่าว ทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้โพสต์ข้อความว่า เละคาบ้าน เจอฝรั่งเข้าไปคอมเมนต์ สอนชาวกัมพูชาเพียบ สำหรับประเด็นนี้ทำให้มีชาวฝรั่งได้เข้ามาคอมเมนต์กันว่า ฉันสะดุดตากับหลายโพสต์เหล่านี้แล้วนะ โดยเฉพาะจากคนที่พยายามจะโปรโมทกุนขแมร์ดูเหมือนเป็นเรื่องการเมืองระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วยกัน หากมีใครทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถโพสต์ให้ความกระจ่างกับฉันได้ แต่เมื่อปีที่แล้ว ฉันได้เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับมวยไทยและบอกได้คำเดียวว่า ฉันรักมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า นักสู้ที่เก่งกาจต่อสู้และชนะการต่อสู้ กับนักสู้10คนยังเชื่อได้มากกว่าศิลปะการป้องกันตัวที่ว่ากันว่ามีต้นกำเนิดมาจากการต่อสู้กับสิงโตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เสียอีกนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มวยไทยมีประสิทธิภาพกว่าแน่นอน ไทยมีหลักฐานพงศาวดารเป็นลายลักษณ์อักษรและ มีคู่มือการต่อสู้หลายเล่ม ย้อนหลังไปหลายร้อยปี ในขณะที่กัมพูชา มีเพียงกำแพงวัดเก่าๆและจินตนาการของพวกเขา แถมยังไม่มีใคร เคยได้ยินชื่อ กุนขแมร์หรือโบกตอ ก่อนที่หนังไทยองค์บากจะเข้าฉาย หากคุณดูที่หลักฐานของความต่อเนื่อง ในการฝึกศิลปะการป้องกันตัว ประเทศไทยมีบันทึกที่ยาวนานและมากกว่านั้นมาก อย่างไรก็ตามฉันเชื่อว่าหากกัมพูชา ต้องการจะโปรโมทศิลปะการป้องกันตัวของพวกเขา โดยไม่พยายามอ้างว่าเป็นบิดาแห่งมวยไทย มันจะไม่มีดราม่า พวกเขาสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยตัวเอง สาเหตุที่ต้องทำแบบนี้เพราะต้องการใช้ชื่อมวยไทยในการโปรโมทศิลปะการป้องกันตัวของเขา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มวยไทยเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกแต่แทบไม่มีใคร เคยได้ยินเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ของกุนขแมร์ถ้าเก่งขนาดนั้นจริง ทำไมมวยไทยถึงดังกว่าล่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันไม่รู้เกี่ยวกับประวัติที่คุณพูดถึงนะ ฉันเคยมาประเทศไทย และดูพวกเขาฝึกซ้อม และต่อสู้กัน และไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมถึงดังได้ขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บอกว่ามาจากต้นกำเนิดของกำแพงนครวัด หรือขอมมาจากจินตนาการหรือไม่ แล้วเมื่อ 40 ปีที่แล้วทำไมคุณไม่เผยแพร่ให้โลกรู้ล่ะ แต่ใครๆก็รู้จักมวยไทยนะ ปรมาจารย์เป็นนักมวยมานานหรือยัง กุนขแมร์ไม่สามารถหลอกโลกได้หรอกนะ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ กุนขแมร์พ่นพิษนักมวยเขมรลาไทย อยู่ไทยไม่ได้แล้ว ไร้ทางทำมาหากิน ซวยเพราะกุนขแมร์เป็นเหตุสังเกตได้ จากดราม่าอย่างหนักระหว่างไทยและกัมพูชาสำหรับดราม่ากุนขแมร์ในซีเกมส์ 2023 ล่าสุด จากกระแสดราม่าในครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อนักมวยกัมพูชาที่เข้ามาทำมาหากินเป็นนักมวยในประเทศไทย ล่าสุดต้องเก็บนวมกลับบ้านเกิดเพราะอยู่ไทยต่อไม่ได้ โดนยกเลิกไฟชกรัวๆ ถือเป็นปัญหาระดับชาติไปเรียบร้อยสำหรับเรื่องราวของมวยไทยกับกุนขแมร์ที่ยังคงเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันระหว่างสองประเทศ แท้จริงแล้วใครเป็นเจ้าของต้นกำเนิดศิลปะการต่อสู้ที่มีการออกอาวุธ หมัด เท้า เข่าและศอก โดยทางกัมพูชาพยายามผลักดันกุนขแมร์ศิลปะการป้องกันตัวของพวกเขาเป็นครั้งแรก ซึ่งจะขอใช้การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ 2023 ที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพ เผยแพร่ศิลปะการป้องกันตัวของพวกเขาให้ชาวโลกได้รู้จัก และยืนยันว่าไม่ขอใช้ชื่อมวยไทย ในซีเกมส์หนนี้ แน่นอนสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนมวยชาวไทยเป็นอย่างมาก ถึงขั้นมีการเรียกร้องให้โปรโมเตอร์ชาวไทย และฝ่ายจัดการแข่งขันในเวทีมวยต่างๆ ไม่เอานักมวยจากเขมรมาร่วมชกในรายการ ล่าสุดจันนาเชน 55 ซุปเปอร์ไฟท์นักมวยชาวกัมพูชาที่เดินทางมาชกในบ้านเราเพื่อปากท้อง ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องประสบปัญหาในเรื่องนี้และได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ หลังจากที่เจ้าตัวโดนถอดจากไฟท์ที่จะขึ้นชกกับเพชรชาติชายชาวไร่อ้อย ในรายการมวยมันพันเอ็กซ์ตรีม เมื่อวันเสาร์ที่ 8 เมษายนที่ผ่านมา พี่น้องครับ พรุ่งนี้ผมไม่ได้ลงแข่งนะครับ ใช่ ผมเหนื่อย และใช่ พวกคุณคงไม่ต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น พวกคุณรู้ดีว่าตอนนี้คนไทยกับคนเขมรกำลังทะเลาะกันอย่างหนัก นักมวยเขมรอย่างผมกำลังมีปัญหาอย่างหนักกับการทำมาหากินที่นี่ พร้อมกันนี้ในเวลาต่อมาจันนาเชนได้โพสต์ภาพขอบคุณ หัวหน้าค่ายช.รัตนชัย จังหวัดระยอง ที่เจ้าตัวได้เดินทางมาฝึกซ้อมพร้อมด้วยข้อความ ลาก่อนครูของผมไปลุยกันที่กัมพูชา หลังตัดสินใจที่จะเดินทางกลับไปหากินในบ้านเกิด ร่วมกับเพื่อนอีก2ราย เนื่องจากไม่มีเวทีชกในประเทศไทยสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า สนุกปากลำบากเพื่อน สมใจพวกคุณหรือยังคะพี่เหมน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่าเห็นใจนะ คนสร้างกระแสไม่ได้รับผลกระทบ แต่นักมวยไม่รู้เรื่อง กลับได้รับผลกระทบอย่างชัดเจน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่าสงสารคนที่ทำมาหากินแบบขยันซื่อสัตย์ อดทนแล้วไม่รู้เรื่องอะไรด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โชคดีครับ และขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ที่ชีวิตต้องมาล่มสลายเพราะคนของประเทศตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดีแล้วให้กลับไปกดดันประเทศตัวเอง ให้รู้จักมารยาทในสังคมบ้าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เข้าใจและเห็นใจผู้น้อย ที่ไม่มีปากมีเสียงในการกระทำของผู้นำของเขา ต้องก้มหน้าก้มตา รับชะตากรรมในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำ สู้ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กลับบ้านตนเองเถิดไม่มีใครเอาขึ้นต่อยหรอก คนดูไม่ศรัทธาแล้วครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต้นฉบับก็ให้ไปชกกับต้นฉบับกันเองครับ บอกผู้นำหางานให้หน่อยด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แนะนำให้นักมวยเขมรกลับประเทศตัวเองไปก่อน แล้วค่อยรวมตัวกันไปถามทางรัฐบาลว่าจะเยียวยายังไงให้กับนักมวยที่หากินในไทยได้บ้าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เสียใจด้วยกับมันสมองของผู้นำของคุณ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สมควรพาแรงงานที่ตกค้างไปด้วยเด้อ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กุนขแมร์เจ๋งนักก็เชิญไปต่อยที่กุนขแมร์เลยจ้าจะได้จบๆกันไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอบคุณผู้จัดที่ฟังเสียงของประชาชนชาวไทยครับ ให้เขากลับไปกุนขโมยบ้านเขาอะดีแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มีผู้นำที่คิดตื้น คิดแต่เอาตัวรอด แต่ประชาชนไม่รอดก็ดูเอาเวรกรรมชาวขแมร์ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นักการเมืองขแมร์หวังผลการเมืองแต่ชาวบ้านขแมร์อยู่ยาก แต่ก็ยังเลือกมัน ก็ลำบากกันต่อไปนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็เอามวยไทยที่ตัวเองถนัดไปท้าชกกับกุนขแมร์ที่ชาติบ้านเกิดตัวเองไปเลยสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มวยไทยไม่ได้ทำให้หมดทางหากินนะ แต่ผู้นำประเทศคุณต่างหากที่ไม่สนใจประชาชนของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อันนี้จะโทษก็ควรจะไปโทษคนประเทศคุณอะนะ ตัดมวยไทยออกจากซีเกม แถมกลับมาเคมวยไทยอีก นักมวยบ้านคุณก็ยังมาเนรคุณครูบาอาจารย์ ที่สอนมวยไทยพวกคุณ ชีวิตคนประเทศพวกคุณไม่มีวันเจริญหรอก ต้องตกเป็นทาสเขาไปตลอด ดีไม่ดีคำว่ากัมพูชาอาจจะหายไปจากแผนที่โลกก็เป็นได้ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ